โอ้โหบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เขาคู่เขาคู่ นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่เขาคู่เลยเห็นบ่นี่ เนี่ยคางดำพี่น้องเห็นบ่นี่ เขาคู่เลยเขาคู่เลยเห็นบ่ โอ้ยนี่บักใหญ่เลยวะ นี่ โอ้ยพี่น้องบักเอฟเลยตัวนี้ สุกแล้วพี่น้อง ใส่ใบตองโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน ไป หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย อืม กินตัวสุกนี่ก่อน สุกแล้วมันจะจวดเลยพี่น้องเอ้ยมันครับ โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนสายๆครับผม วันนี้ว่าจะพามาลงไข่ ล่าปลาคางดำ เดี๋ยวไข่มาหกเส้นพี่น้องไม่ไม่แกะกล่องเลย นี่ครับผม หกเส้นหกเส้น หกเส้นเนี่ยปลาคางดำมันจะพอดีเลยพี่น้อง หกเส้นนี่พอดีเลยกับปลาคางดำ อันนี้น้ำมันขึ้นครับพี่น้อง ผมมาจะลองใส่เบิ้ง ว่าจะหมานบ่พี่น้อง อากาศมื้อนี้ก็แดด แดดแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมจะขอตัวใส่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวตอนยามผมจะพาลงไปยามในน้ำเลย เดี๋ยวผมขอตัวใส่ก่อน ไปพี่น้องบ่เป็นการเสียเวลาครับผม ไปครับผม ใส่จานนี้นะพี่น้องไล่ไปผลเลย ลุยลุยลุย ลุยครับอุ้ย แห้งนี่พี่น้องเอ้ย มามามาพี่น้องมา เดี๋ยวมองไหมครับผม เดี๋ยวจะขายไม่เลย ใส่ล่าประข้ามดำมึง ตาได้ปิ้งใส่เว้นบ่พี่น้อง ตาได้ย่างบ่ครับผมลองเบิ่ง โอ้ปลาลูกคอกปลาลูกคอก ปลาลูกคอกไหลขนาดเลย ไปเด้อครับลูกไปเด้อ คอกปลาลูกคอก ว่าจะ ย่างบ่ เลี้ยวเที่ยงบ่เลี้ยวเขาเว้นบ่ รอลุ้นกันครับผม นั่งบ่เขาไปกินเพิ่นหรอบ่เดี๋ยวทานลุ้นกันครับผมพี่น้อง เราจะเข้าก่อน พอไปตาเด ปิ้งบนจากสี่หาโตพี่น้อง ไปครับพี่น้องได้เวลาแล้วครับประมาณครึ่งชั่วโมง ผมจะพายามไปก่อน เดี๋ยวค่อยปลดทีหลังครับพี่น้อง ผมจะยามให้พี่น้องในเบื้องว่าจะมีปลาคางดำบ่ เดี๋ยวผมจะมาปลดทีหลัง เพราะว่ามาผู้เดียวครับผมมีคนถือกล้องให้ ผมจะยามพายามเบื้องโตปลาคางดำก่อนมาจะมีบ่ ไปหกเส้นเด้อพี่น้องนี่ ถือในลูกลูกปลาคางดำนี่จะรอด รอดรอดตาออก ก็ถือถือแต่แม่มาเลยพี่น้องนี่ มองนี้บ่ถือว่าหกโพด โอ้มองนี้มีห้อยดินวะ หลุดมองนี้หลุด รอดตัวไหนหน่อยรอดได้พี่น้องปลาคางดำ สามสี่ตัวกับ พอปิ้งนะปลาไอ้มองมันห่าง ตะไคร่มันห่างพี่น้อง โอ้คือมีแต่ว่า เช็คเบิ่งหูเลยพี่น้องมีปลาบ่มี ตะไคร่หกเส้นนี่ พอมาเอาไปกับบ่หน่อยเลยหมองนี้ อ๋อหมท่านได้เห็นพ่อโตอยู่พี่น้องเอ้ย ไปดูกันเบิ่ง เกาะหยังน้อโอ้พูดพูดพูดพี่น้องพูดพูดพูด พี่น้องพี่น้องพี่น้องเห็นบ่ มันเขาคู่บ่ โอ้โหบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เขาคู่เขาคู่ นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่เขาคู่เลยเห็นบ่นี่ เนี่ยคางดำพี่น้องเห็นบ่นี่ เขาคู่เลยเขาคู่เลยเห็นบ่ นี่พี่น้อง นี่คางดำ เขาคู่เลยนี่ตัวหนึ่ง เนี่ยพี่น้อง ตัวเถอะกับตัวแม่ อ้าวสองแต้มเลยพี่น้องสองแต้มแล้ว ได้ปิ้งเลยพี่น้องได้ปิ้งกินกับส้มตำแล้ว เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวคอยมาปลดทีหลัง คอยมาปลดทีหลังพี่น้อง มันอยู่ในไม้นี่แล้วป่ะนี่ ปลาก็ได้ อ้าวแต้มสามมาแล้วพี่น้องอู้ยนี่บักใหญ่เลยวะ นี่ โอ้ยพี่น้องบักเอฟเลยตัวนี้ พูนบ่อนอยู่ข้างในเพื่อนพี่น้องบอกมา แต้มสามครับพี่น้องไปได้กินกระสมตำแล้วพี่น้อง เกาะไม้วะนี่ ปลามันดิ่นไปเกาะไม้พี่น้องเอ้ย อู้ เกาะยังเกาะขาเกาะนี่สิ ไว้นี่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาปลดทีหลัง ไปยามปลาพี่น้องเบิ่งก่อน สามแต้มแล้วแต้มที่สี่โอ้โหบักใหญ่เลยวะ โอ้พี่น้องมึงที่ละ บักเอฟเลยเนี่ย เออ นี่พี่น้องล่าคางดำตามนโยบายของรัฐ สี่แต้มแล้ว โอ้แต้มที่ห้าอู้นี่บักใหญ่แห้ง โอ้ยบักที่เรา ตัวนี้ใหญ่แห้งพี่น้องนี่ น้าวมันหมานพี่น้องมันหมาน มันหมานครับผมมันหมาน เอ้ยนี่ใหญ่แห้งพี่น้องนี่ หกเส้นพี่น้อง แต้มที่ห้าบ่ แต้มที่ห้าแต้มที่หกวะอู้นี่เขาคู่พี่น้องเขาคู่ เอ้ย ล่าคางดำพี่น้องนี่คางดำ เอ้ยเขาคู่แล้วนี่ ล่ามันให้หมด พี่น้อง นี่ครับล่าจะจะเดี๋ยวคอยเก็บทีหลัง ถ่ายพี่น้องในเบื้องก่อน มึงมา ผมไม่อยากใส่ใส่ไปโดนครับพี่น้องมันเน่าละ กินโมแซ่บครับปลาคางดำ ก็ว่าอยากยังไงถ้ามาจุ่มมาเลย พม่ามาใส่เอาบ่หน่อยได้อยู่นี่พี่น้องแต้มที่หกที่เจ็ดแล้วมั้งนี่ ได้ย่างแล้วพี่น้องได้ย่างแล้ว ได้ย่างกินกับส้มตำแล้ว ย่างหน่อยแต่เขาก็ซอยกันครับพี่น้องซอยกัน ซอยกันล่า ซอยกันล่าไปเรื่อย มึงฟังนี่บ่มีวะ ถือหม้อหกเส้นนี่มีแต่บักเอฟเด้พี่น้องเอ้ย บ่มีตัวน้อยเด้อ ถือหาหกตัวกับพ่อย่างแล้วพี่น้อง ใส่ไว้ตอนหอนยามแรกมันสิถือลายกว่านี้อยู่ แต่มันจะเน่า ปลามันกินหมดแซ่บ ฟังนี่บ่ถือพี่น้อง ห้อยพม่าเขาไล่เห็นบ่เนี่ยห้อยมองเขาเจ้า กินให้มันให้หมดพี่น้องมันจะหมดบ่ มองไหมพี่น้องมองไหมเจอมองไหม เออ บอกทีมงานแหละจักสิมาบ่มาดอกพี่น้องก็ได้ทีมงาน บอก พุ่นอีกตัวหนึ่งพี่น้องพุ่น บักใหญ่เลยนะ เอา พ่อกินแล้วพี่น้องซับนี่ ถือว่าบ่พลาดพุ่น พี่น้องบักเอฟเลย เนี่ยพี่น้อง คางดำ แม่นมดมีแต่คางดำไว้ต่อยปลานิ่นมุ้ยพ่อโต อ๋อพี่น้องเดี๋ยวจะ เอากล้องไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะมาเก็บไอ้ มองครับเก็บไข่ มันหมาแล้วครับพี่น้องมันหมาแล้ว นี่ปลาครับพี่น้อง กินมาเบิดครับผมพี่น้องเบิ้งพี่ละ กินมาเบิดครับผม ปลาคางดำล้วนๆเดี๋ยว เคลียร์พื้นที่ครับสีย่างครับมื้อนี้ย่างเกลือ กระถินอ่อนๆ กินส้มตำครับย่างปลา กินข้าวปลามื้อนี้ ปลาสดๆ กระถินหน่อยครับพี่น้องนี่ เนี่ย ยอดกระถิน กินแบบปลอดสารพิษครับมื้อนี้ ออกมานอกบ้านก็ต้องกินแบบธรรมชาติธรรมชาติ ปลอดสารพิษพี่น้อง อยู่บ้านก็บ่มีหยังเกิดขึ้นดอก เออ เปลืองเงินที่ซื้อ บ่มีซื้อกินนำเขาเจ้าดอกพี่น้องเอ้ย กับข้าวกับน้ำก็แพง ออกมาสิก็ยังว่าเออเด้กินปูกินปลาหาเอง หากินเองพี่น้องตามพื้นคนอีสานบ้านเฮา หลายพอแล้วมากระถินนะ แต่ผมว่ายอดมันแซ่บกว่า น้องเอาตะแกไปนำ นี่ตะแกมันพอ กินเบิดดอกพี่น้องซ้ำนี่ เนี่ย นี่ครับพี่น้องปลา ปลาที่หามาได้ นี่พี่น้องคางดำล้วนๆเลย ไม่มีปลาอื่นผสมเลยเบิ้งพี่น้องนี่ คางดำล้วนๆเลย เนี่ย หมอคางดำ เนี่ยคางดำเลยเนี่ย คางดำล้วน ย่างให้หมดอย่าไว้ คางดำล้วนๆครับหามาได้ ต้องกำจัด มันจะกินลูกปลาช่อนหมดพี่น้อง มาที่ละเนี่ย คางดำล้วนๆ เราจะย่างครับวันนี้ย่าง กินกับส้มตำแซ่บๆ เนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่มาก โรยเกลือพี่น้อง นี่ครับ โรยเกลือลงไป โรยเกลือเลย คางดำพี่น้องนี่โรยเกลือเลย จัดการ นี่ โรยเกลือลงไป เดี๋ยวทานไฟเป็นทานย่างเลยพี่น้องอย่าจง ดูตัวนี้ใหญ่มากเลย คางดำพี่น้องคางดำ ย่าง คางดำย่างเกลือพี่น้อง ย่างย่างย่างพี่น้อง ทานแล้ว อ่ะหิวข้าวแล้ว คางดำโตใหญ่ๆ แซ่บๆ อย่าจงพี่น้องย่างให้หมด ย่างให้หมดเลย เริ่มสุกแล้วครับพี่น้องเริ่มเหลืองเนี่ยแหละใกล้จะได้กินแล้วครับผม ย่างปลาคางดำ ถือคายหกเส้นนะพี่น้องบ่น้อยเด้ นี่ครับ เดี๋ยวก็ได้กินกับส้มตำแล้วพี่น้องอดใจรอสักครู่ สุกไว้อยู่ดอกเริ่มแตกแล้วเนื้อเริ่มแตกออกมาแล้ว เอา มากินมากันน้ำแซ่บๆมากินน้ำกันแซ่บๆพี่น้อง สุกแล้วพี่น้อง ใส่ใบตองโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน ไป หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย อืม กินตัวสุกนี่ก่อน สุกแล้วมันจะจวดเลยพี่น้องเอ้ยมันครับ โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้นกกระเว้าฮ้องดีขนาดเลย พี่น้องบักใหญ่สุกแล้ว เอาลงเลยมันครับตัวนี้ผม ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ โอ้ยมันจะจวดเลยวะ เออจวดโอ้ย โอ้ฮ้องดีขนาดกระเว้าน่ะ ฮะย่างไปนี่นะพี่น้องพวกนี้ ไปเดี๋ยวตัวนี้ไปกินก่อน โอ้ยใหญ่ครับพี่น้องเอ้ยถือเก้าตัว อืม อืม แซ่บครับ อืม มันจะจ่อยเลย คางดำ อืม เนื้อมันหวานพี่น้องสดๆเนี่ย มองหกเส้นพอดี ยอดกฐินปลอดสาร ทีมงานบ่ได้มาเลยพี่น้อง ยากเพิ่น มาผู้เดียวครับลุยผู้เดียวเลย อืม อืม ตัวนี้ไข่ออกแล้ว เน้นกลับพี่น้อง หัวถิ่มเลย เดี๋ยวกินบ่เบิด เน้นกลับ มันไข่ออกแล้วพี่น้องโอ้ยมันคักว่ะ อืม มันจะจวดเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะเอากล่องมาให้เบิ่งใกล้ๆครับ อืม มันจะจวดเลย ยังอยู่สื่อสี่ตัวในเตาอีก อืม เบิ่งใกล้ๆครับผม เอามือเด้อครับพี่น้องผู้เดียว อืม มันครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งตัวละ อืม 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 พาดปองพาดรัด ที่สุดละ บ่ได้มาครับ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ถ้ามาอยู่ภาคอีสานน่ะบ่ยัง แซ่บปานนี่ ถิ่มเลยพี่น้องอู้เนื้อคักเลยเบิ่งเบิ่งแล้วพี่น้อง ปลาหกเส้นเนี่ยบ่น้อยเด้พี่น้อง ปลาคางดำมันใหญ่สุดแล้ว เบิ่งตัวนี้ติล่ะ นี่ มันจะจ่อยเลยพี่น้องมันติล่ะ เบิ่งเนื้อมันติล่ะพี่น้องคุณ เนื้อขาวโบ๊ะ อืม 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 หมดเท่านั้นเลยพี่น้องเอ้ย อืม เบิ่งกันยาวๆพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกัน กินแต่เนื้อมันคักๆนี่แหละ มันสิบ่เบิดพี่น้อง ฮ้อนๆ โอ้ยฮ้อน โอ้ยตัวนี้บักใหญ่เลยวะ อืม เลี้ยงจะที่ก่อนพี่น้อง อืมให้เป็นโตเลย เจ้าที่พญากินมาหันลืม เด้อเจ้าที่จะทางเลยนี่ ให้ปลาไปโตเลยนี่ อืมตำบักหุ่งพร้อมเที่ยวนาให้มันมันคือเก่า อืมนี่กินแล้วลืมมา มันจ่อยๆเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นไข่เอาแล้วที่นี่ โอ้ย อืม อืม กินอยู่ปลาดีอย่างหนึ่งพี่น้องน้ำไม่ต้องล้างจาน กินดำถึงเลย อืม อืม เน้นเนื้อ อย่าวางสันสีด้วยพี่น้อง ผมอยากมันมาเบิด ผู้เดียวนะ เก้าตัวไม่ได้บักยังไงพี่น้องเมื่อกี้นะ อืม คางดำ มองหกเส้นด้วยพี่น้องตะไคร้หกเส้น อืม โอ้ยเนื้อครับ มันจะจ่อยเลย อืม ยิ้มคางดำ อืม วันนี้ละเอาไว้ให้หมากิน เดี๋ยวหมาเขามาพี่น้อง กินหัว โอ้ยอ้วนตับเลยพี่น้องคางดำมันจะละ สงสัยไข่ออกแล้ว ใหญ่แห้ง ไข่หกเส้นนี่ไม่เป็นแบบใหญ่เลยหรอกใหญ่สุดใหญ่แล้ว หกเส้นเนี่ย อืม แกะกินแต่เนื้อมันพี่น้อง อืมตัวนี้ไข่ อืม ไข่เต็มท้องเลย อืมไข่มัน อืม คักปวดพี่น้อง ตัวสุดท้ายพี่น้องเนาะ โอ้ยกินหอดพานอาเด้กับพานปอง เปิดไข่กันทองเลยพี่น้องนี่เป็นร่อนอยู่ อืม กินปลาคางดำอิ่มครับพี่น้องคลิปนี้ ไปแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ครับว่าจะลงไม้ใดแล้วก็จะลงเหยื่อหยังหรือเฮ็ดเมนูหยังให้พี่น้องได้เบิ่งกันไปแล้วครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ